สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้าง Drawing สอง ดี ของ Piston ตัวนี้นะครับ ก็ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมได้อธิบายวิธีการสร้างโมเดล สาม มิติของ Piston ตัวนี้นะครับ มาวันนี้เราก็มาต่อกันที่การสร้าง Drawing สอง ดี นะครับ การสร้าง Drawing สอง ดี ใหม่นะครับ ผมก็จะเปิด part ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คลิก New นะครับ แล้วก็เลือก Drawing นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อ part ที่เราต้องการลงไปนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาเลือก Template นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ Template ที่จะใช้ในการทำ Drawing จากนั้นผมก็คลิก Open ครับ แล้วก็กดโอเค ทีนี้ผมก็จะทำการวางวิวนะครับ ผมก็เลือก General View นะครับ ก็คลิกตำแหน่งที่ผมจะวาง จากนั้นผมก็มาเลือกวิวที่ผมจะทำการวางนะครับ ในที่นี้มันให้เป็นวิวแบบ current view นะครับ เราอยากเลือกวิวไหน เราก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมอยากจะให้โชว์ด้านบนนะครับ แต่ว่าผมวาดทิศไว้กลับกัน ผมก็จะเลือกเป็น bottom นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการโปรเจกต์ลงมา ก็ใช้คำสั่ง projection view นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นผมจะมาตัด section นะครับ วิธีที่ผมทำนะครับ ผมก็จะมาสร้าง section ในโมเดล สาม ดี ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาเลือก view แล้วก็เลือก section นะครับ แล้วก็เลือก plane ที่ผมจะทำการตัด ในที่นี้ผมให้เป็น plane เอ่อ เป็น plane สักครู่นะ เป็น plane front ก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะให้โชว์ hatch pattern ด้วย ผมก็ติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น section A นะครับ ต่อมานะครับผมจะ ทำ section อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมก็เลือก plane นี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม section แล้วก็ show hatch pattern อันนี้ผมจะตั้งชื่อให้เป็น section B นะครับ ต่อมาก็กลับมาที่ สอง ดี Drawing นะครับ ถ้าผมจะทำ section ผมก็เลือก view ที่ผมต้องการทำ section นะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็ คลิก property นะครับ จากนั้นก็เลือก section แล้วก็มาเลือกที่ สอง ดี cross section ตรงนี้นะครับ เราก็เลือก section ที่มันสามารถทำได้นะครับ ในที่นี้เป็น section A ที่ผมสร้างไว้ใน สาม ดี Model นะครับ จากนั้นก็เลือกว่าจะให้ลูกศรโชว์ในวิวไหน ผมก็เลือก view top คลิก apply อันนี้ก็จะ มันก็จะทำ section ให้เราแล้วนะครับ จากนั้นก็กดโอเค อันนี้เราก็สามารถไปเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ อันนี้มันก็จะอัปเดตให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมจะขออนุญาตเปลี่ยน การแสดงโมเดลใน Drawing ก่อนนะครับ ผมจะให้มันแสดงเป็นแบบ wireframe no no hidden line นะครับ ก็มาเลือก view display แล้วก็ มาเลือก display style ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนให้เป็น แล้วก็คลิก apply นะครับ อีก view หนึ่งก็ทำเหมือนกัน ต่อมานะครับ วิวนี้ผมก็จะอยากจะทำ section เหมือนกัน ผมก็ ทำคล้ายๆกับวิวที่แล้วนะครับ ก็เลือกวิวที่ต้องการทำ section เลือก section แล้วก็เลือก สอง ดี cross section จากนั้น ก็เลือกวิวที่มันสามารถปรับ section ได้ แล้วก็เลือกว่าจะให้ลูกศรโชว์ในวิวไหน ก็คลิกวิวนี้ แล้วก็คลิก apply นะครับ ก็จะได้เป็น section ออกมา ต่อมานะครับ ถ้าผมจะทำ detail view ก็ทำได้ไม่ยากครับ ผมก็มาเลือก detail view ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก view ที่ผมต้องการสร้าง แล้วมันก็จะให้เลือกศูนย์กลางของ detail ที่ผมจะทำการสร้างนะครับ ผมก็ให้มันอยู่ตรงนี้ จากนั้นผมก็ลากครอบมันนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ กดวางบริเวณที่ผมต้องการจะวางนะครับ จากนั้นเราก็สามารถปรับสเกลของวิวนี้ได้ ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมปรับให้เป็น อันนี้ผมจะจัดเรียงวิวให้มันดูเรียบร้อยกว่านี้นะครับต่อมานะผมก็จะมาทำการบอกขนาด ก็ทำได้ไม่ยากครับ ก็เลือก annotation จากนั้นก็เลือก dimension ก็คลิกเส้นสองเส้นที่เราต้องการทำการบอกขนาด แล้วก็คลิกลูกกลิ้งตรงกลางนะครับ เพื่อวาง dimension นั้น เสร็จแล้ว dimension อื่นก็ทำเหมือนเดิมครับ เลือกเส้นสองเส้นขณะที่ทำการเลือกเส้นสองเส้นนะครับ เราต้องกด Control ด้วยนะครับ เพื่อให้มันเลือกได้พร้อมกันนะครับ บอกขนาดรัศมีทรงกลม ก็ทำเหมือนกันครับ ก็คลิกที่ผิวทรงกลม แล้วก็คลิกลูกกลิ้งกลางเพื่อวางนะครับ เรายังสามารถบอกขนาดแบบ coordinate ก็ได้นะครับ ก็คลิกที่ coordinate dimension แล้วก็เลือกจุดอ้างอิงนะครับ แล้วก็คลิก control ค้างนะครับ แล้วก็เลือกเส้นที่เราจะต้องทำการบอก อันนี้ก็จะได้เป็น coordinate dimension ออกมานะครับ ที่เหลือนะครับ เราก็ทำการบอก dimension ปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลักการทำ Drawing เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ โดยใช้โปรแกรม Creo Parametric ก็ อันนี้ก็ขอขอบคุณ ผู้เข้าชมทุกท่านนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์ จากการ สาธิตการใช้โปรแกรม Creo Parametric ครั้งนี้นะครับ ในการสร้างโมเดลแล้วก็การทำ สอง ดี Drawing นะครับ สวัสดีครับ